ชุมทางเสียงทอง
ตามล่าเสียงทอง ตามล่าเสียงทองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยนักร้องประกวดวันนี้หายใจรดต้นคอใครเป็นใครหนอมาดูกันนักร้องสาวคนแรกอภาสิริเอียมมาชื่อเล่นว่าน้องแมวเมียวเพื่อนเรียกว่าแมวยั่วสวาดเธอปลูกผักและรักการเรียนมากอยู่ที่ท่ามะกาวิทยาคมบ้านอยู่ตำบลหวายเหนียวท่ามะกาเมืองกาญบ้านเด็กกับโอบะเขาละครับอย่าไปจีบน้องเขานะเธอเนี่ยฝันมากอยากจะมาชุมทางเพราะอยากให้คุณแม่ได้ภาคภูมิใจที่ซึ้งจริงๆน้องเอ้ยเลือกเพลงชารักชานชราเพราะได้โชว์เสียงสูงท่องไว้นะชนะ3รอบหอบเงินแสนกลับบ้าน สาวหน้าเป็นแลนคนที่สองครับนางสาวยุวดีหัวโตหรือว่าน้องเจนมีคฤหาสน์อยู่แถวบางบัวบางประกงเมืองแปดริ้วเพื่อนเรียกว่าหัวโตสมองเยอะมั้งน้องเจนสงสารพ่อครับที่ต้องหาเงินเลี้ยงคนทั้งบ้านเธอจึงซ้อมอย่างหนักอนาคตอยากเป็นครูก็ได้พยาบาลก็ดีแต่ถ้าคิดอีกทีอยากเป็นนักร้องเลือกเพลงเสียสาวเมื่ออยู่ม.ศ.ของอาจารย์เนาเอ้าชาวแปดริ้วเตรียมชัยโยโหหิ้วกันได้เลย สาวคนที่สามศรีประภาเสถียรอัดนะครับหรือว่าน้องเมย์เพื่อนเรียกว่าใหญ่อ้วน <laughs> ถึงจะอ้วนแต่ก็นางเอกลิเกนะเฟ้ยเธอมาจากอยุธยาเรียนอยู่ที่บัณฑิตพัฒนศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองครับเธอซุ่มดูชุมทางย้อนหลังผ่านเว็บไซต์เพื่อศึกษาคู่แข่งว้าวเลือกเพลงกอดฉันก่อนลาแต่ปัญหามันคือกอดไม่มิดนะสิครับคุณน้อง สาวคนที่สี่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเธอชื่อว่าดวงพรเข็มเมืองชื่อเล่นว่าน้ำตาลพำนักแถวปทุมธานีเพื่อนเรียกเธอว่าน้ำตาลเปรี้ยวเพราะว่าพื้นเพเธอเป็นสาวท่ายางเมืองเพชรบุรีครับเธอภูมิใจที่ทำงานหาเงินใช้เองได้ขายเครื่องสำอางไม่เคยขอเงินคุณพ่อคุณแม่ใช้มานานแล้วนะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆๆแต่เธอก็สู้ชีวิตเต็มที่อย่างนี้มันต้องท่องคาถาไม่สูงต้องขย่งไม่เก่งก็ต้องขยัน
ในช่วงของพริกขี้หนูลูกทุ่ง